ต้องล้างมือตอนไหน หลังกินข้าวล้างไหม เข้าห้องน้ำออกจากห้องน้ำล้างมือไหม ต้องล้างมือกลับไปถึงบ้านล้างไหมลูก ต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ ต้องล้างมือเพราะเวลาล้างมือมีกี่ท่าลูก ท่าที่หนึ่งถูอะไรฝ่ามือเอาฝึกแล้วพวกเราจะได้เป็น ท่าที่สองถู หลังมือ ท่าที่สามทำไงคะหน้ามือ นะ เดี๋ยวพี่แซมกับพี่อันและพี่หนุ่ยนะคะ จะมาสอนพวกเราล้างมือนะ
ล้างมือบ่อยๆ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 ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือ จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูกวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบรอบข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมามามาล้างมือ เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบรอบข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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  ล้างมือบ่อยครั้ง หยุดยั้งเชื้อโรคได้ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ดีที่สุด แถมยังประหยัดที่สุดเลย ล้างมือบ่อยๆ